เป็นเบาหวานห้าร้อยกินสเต็มเซลล์
ค่ะ
เดี๋ยวนี้หายเนี่ยหมอเขาเอาออกจากเครื่องคอมหมดแล้ว
อืม
เป็นเบาหวานเป็นความดันไขมันแล้วก็โรคเกาต์
อืม
ไทรอยด์ก็เป็นแม่เป็นทุกอย่าง
เบาหวานเป็นเท่าไหร่คะ
เบาหวานที่แรกไอ้สีแดงๆนี่เป็นห้าร้อย
อ๋อค่ะ
ต่อมาเรามากินสเต็มเซลล์ก็ลงมาลงมาลงมา
กินไปกี่กล่องแล้วคะ
จะสิบสิบกล่องแล้ว
อ๋อแล้วลงหมดเลยเปล่ะคะความดันเบาหวาน
จะ ไอ้ที่ที่กินครั้งแรกสองกล่องได้เห็นผลเลยเด้
อ๋อ อ๋อค่ะ
แต่ทีนี้เราก็กินมาเรื่อยๆหมดไปแปดเก้ากล่องสิบกล่อง
เบาหวานเหลือเท่าไหร่คะแม่ตอนนี้
เหลือเหลือไหนวะเก้าแปด
เหลือเก้าเหลือเก้าสิบแปดเหรอคะ
จ้า
อ๋อ
เก้าแปด
โอ้ทีนี้ไม่ต้องทานยาหมอแล้วเนาะ
จ้ากินแต่สเต็มเซลล์
โอ้ยขอบพระคุณมากเลยค่ะแม่ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ